สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมอีกเช่นเคยครับหนึ่งไทบ้านdiving พี่น้องครับ มื้อนี้ผม พามา อ่างเก็บน้ำลำตะโคงนะครับลำตะโคงอำเภอ แคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ผม หลังจากที่ห่างหายไปนานบ่มีโอกาสได้ลงเลยครับพี่น้องเอ้ยบ่มีหมายดำเลยครับ บ่มีหมายดำบ่มีหมายดำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมให้เบิ่งบรรยากาศหมายตัวนี้เป็นอ่างเก็บน้ำลำตะโคงครับเป็น ลำตะโคงที่มาจากตัวอำเภอเมืองนะอุ้ย ขึ้นเรือไหมพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับหมายครับ น้ำกำลังขึ้นครับ เบิ่งน้ำบ่แน่ใจว่าน้ำมันสิใสบ่ แต่ผมเบิ่งจากชายฝั่งอะน้ำน่าสิโอเคอยู่ เบิ่งแล้วน่าสิพ่อเห็นโตนะครับเดี๋ยวผมสิลองดำเบิ่งทางหน้าเขื่อนนี่ บ่ฮู้ว่าเนี่ยผมสิดำเบิ่งในป่ามายาลาบนี่คิดว่าน่าสิพ่อมีโตอยู่ บ่ซั่นแต่ว่าส่วนหลายคันว่าน้ำมันลงมาปอกปลาใหญ่มันสิขึ้นไปกินปลาน้อยทางเทิงพุ่นนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิมีบ่มีเดี๋ยวต้องลองเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพวกพี่น้องเพิ่นน้ำมันไหลนะครับน้ำมันไหลตรงตกตรงอันนี้ครับ ตกตรงอ่างตรงเนี้ยเบิ่งพี่น้องเพิ่นหว่านแหกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง โอ้ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปเบิ่งโอ้ ไทยบ้านบักอย่างหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งโอ้ เสี้ยนแหพี่น้อง นะครับ พี่น้อง เรามาหว่านแหกัน โอ้เสี้ยนแหหลายครับหมานบ่ครับหมานบ่ หมานบ่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
คนก็หลายครับคนก็หลาย
โอ้คนก็หลายปลาก็หลาย โอ้ย ไหลมันยืนว่าครับนี่
พอได้ครับ
ปลายังครับเพิ่นปลายังครับนี่
ปลาขาวคุ้มด้วย
ขาวคุ้มครับปลาขาวคุ้มเนาะ
ขาวคุ้มขาวคุ้ม
ใครไม่เคยเห็นมึงนะครับผมก็บ่เคยเห็นนี่แหละ
เบิ่งครับนี่ครับ
ปลาขาวคุ้มมันด้วยว่าตายพอจะมา
ขายไปพันขายไปพันเหรอ
ขายแล้ว เบิ่งครับโอ้หลายครับพี่น้องเลยคน เป็นเป้าคน
ผมอยู่วานเลย
บ่มีหอนบางวาน
คิววันเลย ก็เลยคิวเขาก็ได้
โอ้จั่ว โอ้ถืออยู่ตัวนี้ มันไว้โอ้ยประมาณนี้
มาถุงมายัง
พอได้มาบ่ครับ คนครับโอ้พี่น้องแตกจั่ว ไอ้ผมวานนี่โอ้ยมาแตก เบิ่งให้อายคนสิหมานมาครับ เชียนแห่งลำตะโคงครับ พี่น้องคนมาวานแหเป็นน้ำของน้ำไหลกันนะครับ โอ้ติดเลยพี่น้องติดเลยนี่ เอา โอ้ ตีหาหกตัว อันนี้มันเพิ่งเขาเฮ็ดตรงไว้ครับเป็นตรงแบบปลากระโดดนะครับปลาเนาะ พี่น้องเห็น ผมซูมมาได้นะ เห็นไหมครับมันจะเป็นตรงแบบน้ำมันไหลลงมาปลากระโดดครับเป็นเห็นปลากระโดดติดไหลเลยครับพี่น้อง ประเทศอะไรทุกอันเลย หากินปลาหน่อยของเขาป่ะพี่น้องเขา ไปพี่น้องไปหาเปลี่ยนชุดเขา เพิ่งส่งเรากัน เอาน้ำผกเพิ่นนี่แหละ มาผู้เดียวครับพี่น้องเหมยมาผู้เดียวบ่มีคนคบครับ พอดีผม <laughs> ไปซักมานะครับแผล อยู่หลังมันบ่ได้หายบ่หายนะครับเลยลงน้ำบ่ทันได้ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองฝืนลงเบิ่ง เพื่อหมานพี่น้องโอเคครับพี่น้องเปลี่ยนชุดจะเข้าพอกันแนะนำครับ ไปครับ ว้าวหัวตะล่งครับ ปลาทางไหนมันขึ้นหลายปลาโดทางไหนมันขึ้นหลายครับตา ฮะ ครับพี่น้อง โอ้ ลืมเอาแนวขึ้นปืนมาพี่น้อง ดัดแปลงเอาไม้ไผ่ <laughs> จักสิขึ้นได้บ่ได้ครับ พี่น้อง <laughs> ยิงอยู่จะจ่อ พี่น้องเอ้ย ยิงไปเฮ้ยมันก็มาจ่อแล้วผมก็รอมันหันข้างไงกลัวมันเวลาเรายิงตรงแล้วกลัวมันจะพาลูกดอกเข้าหาตาเรา หามเอ้ย ยิงถากหัวปุ๊บหลุยอะขาดพี่น้องยังดีมันน็อกไง มันน็อกไงยิง ยิงผ่าหัวขาดเลยพี่น้อง ยังดีมันน็อกหลับเลยได้ไม่งั้นโอ้ไม่ได้เลยไม่ติดเชือกสักนิด โอ้ถือเชือกสักนิดพี่น้อง ไปประมาณไซส์2พี่น้อง ตัวไม่ใหญ่ครับตัวแรกมาแล้วพี่น้อง โอ้ หามเกือบว่าได้อ้วน ยังดีมันถากโดนบางไง ยิงข้ามหัวไปนิดนึง พอดีผมเติมลมใหม่ครับกลัว ลมมันไม่ไอ้นี่ ลมบ่เข่าพี่น้องกลัวหยันบ่เข่าเลยเติมลมใหม่ คิดว่าบ่ได้อะส่องไปอ๋อยังขาวๆนอนอยู่ <laughs> หมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว โอเคต่อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หลังจาก ดำไปจากชั่วโมงหนึ่ง ก็พอโตเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตามีแต่บ่มีไหม ซากปลาไปใส่เบิด มันหมายมันใหญ่เนาะครับเพราะว่าผมก็บ่เคยมาดำเคยมาดำเทียนึง สองเทียนี่แหละน้ำมันขุ่นครับ แต่ปลามันสิเป็นน้ำลำตะโคงไปจังซี่แล้วบ่พอโตแต่คิดว่าถ้ามีก็มีโตใหญ่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่แบบบ่พอเลย โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลงไปเบิ่ง ทางหลังทางล่างที่น้ำมันไหลครับลงไปเบิ่งแต่น้ำมันสิขุ่นๆแน่ เดี๋ยวสิ ดำเบิ่งตรงนี้มันหกๆผมดำเบิ่งหกแล้วมันก็ มันน่าสิมีตัวแต่บ่พอเลยพี่น้อง พอตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งข้างล่างครับบอกเพิ่นวานแหนะ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง อีกฝั่งหนึ่งครับ จักสิคือบ่คือดอก ไปพี่น้อง เบิ่งแล้วบ่คือดอก เงียบเจี๊ยบ บ่พอหอดตัวปลาจักปลาอยู่ไส โอ้ แต่ไปสิขึ้นแล้วครับได้เบิ่งซอกสิได้ตัวเดียวแล้วพี่น้อง หากินใส่กับบ่หมานอู้แถวบ้านปลาหายากครับบ่ค่อยมีตัว จักสิไปใส่ผู้ใดมีหมายก็ แนะนำมาเด้อครับอยู่แถวบุรีรัมย์หรือจังหวัดใกล้เคียงพอสิไปได้นะเด้อ แนะนำหมายมาเนี่ยครับบ่องใดปลาหลายๆปลาดูใหญ่ๆจังซี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยว ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้อง ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วโอ้ บ่คือไม้นี่ มา 2-3 เที่ยวบ่ได้ตัวเลยครับ บ่แบบ ปลาแบบ หาตัวยากแห้งพี่น้องผมดำแถวๆนี้ว่าไงนี่ ชั่วโมงเดียวดำชั่วโมงเดียวเราก็ลงไป ดำทั้งราง แป๊บหนึ่งดำทั้งรางประมาณจะหาพุทธนี่แหละ น้ำก็พอเห็นอยู่น้ำถือว่าโอเคอยู่แต่ว่า ปลาบ่มีพี่น้อง ก็ผลงานก็ <laughs> ตัวเดียวพี่น้องตัวเดียวพอแล้วแรงครับพอแล้วแรง ปลาดู หน่อยตัวเดียวครับยิ่งขาดหัวเลยเนาะ กันบ่ขาดหัวบ่ได้เลยพาหัวไว้ปุ๊บหลุดมันนอกก็ถือกันบ่นอกนี่บ่ได้แล้วครับ ตัวเดียวมันใส่สองครับพี่น้องบ่ใหญ่บ่ใหญ่ นะครับ ตัวเดียวพี่น้อง พอแล้วแรงครับพี่น้อง โอ้ยว่าที่หาคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งก็โอ้ยหายากครับพี่น้องเอ้ย มันต้องไปไกลๆอย่างเดียวล่ะผม บ้านแถวบ้านนี่บ่มีหมายเลยครับบ่มีหมายดำ พอได้คลิปเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังไดก็ เบิ่งเสร็จแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกันครับ เบิ่งพวกพ่อใหญ่เพิ่นหาปลาไปท่านแล้วเลย นะครับ วานปลาคนหลายครับพี่น้องเอ้ย ปลาเอาบุญครับ เดี๋ยวจังไดโอกาสหน้าพอกันไหมครับพี่น้อง ธรรมดาแล้วครับหาอยู่หากินมีหมานแน่บ่หมานนะครับพี่น้อง ก็โอกาสหน้าก็ว่ากันไหมพี่น้องเต็มที่แล้วเอามื้อนี้ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆดำชั่วโมงกว่าๆ คือยังฝนสิตกนี่ครับ เดี๋ยวมื้อหน้าพาไปใส่ฝากติดตามนะครับพี่น้อง มื้อนี้ กลับบ้านก่อนนะที่กลับบ้านแล้วแล้วก็เดี๋ยวมื้อหน้าสิหาไม้แบบว่าเป็นนอนค้างคืนดำยิงครับสิให้ยิงสิให้มันได้หลายๆสินะได้ช็อตยิงหลายๆเดี๋ยวหาน้ำใสๆกันพี่น้อง ช่วงนี้โควิดไปไสก็ยากพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องทุกคนดูแลรักษาตัวของด้วยครับพอกันไหมครับหนึ่งไทบ้าน diving บ๊ายบาย วู้